สวัสดีครับผม มาเรา เข้ามาหน้างานแล้ว หมดกัด หมดส้มมาใส่ว่า โอ้แว่นอคาเนาะ วันนี้เรามาการตุ้มพี่น้อง มาตุ้มมาโฮมเด้อวันนี้เด้อ <laughs> เอาคนละตุ้มคนละตุ้มครับ วันนี้มันตุ้มไม้นะครับ มันเป็นตุ้มโฮม โอ้ขอนข้าวเนี่ยเป็นอย่างนี้ เอาไปขายเขาเจ้าบอบ่เหรอ โอ้เขาเจ้ามาซื้อเนาะลืมข่าวเนาะ ถ้าซื้อนี่โอ้ขายได้ตังค์นี่ ขอนข้าวนี่ มาทำการตุ้มพี่น้องตุ้มมะพร้าว ตุ้มต้นมะพร้าวนะครับผม เคลียร์ลิงก์ผมครับเหมือนเดิม ฝนตกเราลงหน้างานอีกแปลงนึงมาเราก็มาเคลียร์ลิงก์แปลงนี้รอ ไม่ใช่ปัญหา โอ้โห ตอนนี้น่าจะลึกอยู่แล้วเนี่ย ผมไม่อยากงัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าปุ้งกีมันไม่ดีแล้ว ปุ้งกีมาพร้อมรถ10 ปี 10 ปี 11 ปีแล้ว ปุ้งกีจะหมดแล้วยังมาทันได้เมียน้ำเขาอยู่ เนี่ย ตอนนี้อากาศใจเย็นๆ <laughs> ตอนนี้ใจเย็นได้นะเพราะว่าไปซ่อมแอร์แล้วก็โคมาแล้ว ทุกวันนี้โอ้ จากเสือจากขามัดนา ช่างต้องมาเติมน้ำยาแอร์ให้แล้ว โอ้แสดงว่า เพื่อดินมาลงวันนี้วะ แสดงว่าต้นนี้ แต่ละต้นขุดไม่ยากขนาดนี้นะ ทำไมต้นนี้ขุดยาก น่าจะเป็นปลูกพื้นเดิมแล้วดินมันถมครับนี่โอ้ยหลีคุณ ห้างของม่วงห้างของผ้าของใต้คุณ ดินเปียกเลยครับ คุณนะ รากมะพร้าวอยู่ด้านล่างเลยครับผมนี่ ดันดินไปไหม โอ้บอกเสียว่า ผมก็ไม่อยากงัดไปไหนนะ เอาไปยากเมื่อกี้มันชี้ แง่ทีละน้อยนะ โอ้ดินหักกว่าข้าวตัวนี้อยู่เรื่องขนาดเลย พวกกีฉีกนะครับมีสองแกแล้วยังไม่ได้ มีเสื่อมเลย เสื่อมคือ เลิกครับ คุยไปบ่นไปพี่น้อง ตามสาคนเฮ็ดเวียกกับแม่เนาะก็ถ่ายคลิปไปแต่ละเนาะ โอ้โห ตอนนี้ขุดออกยากไหมเนี่ย ยากใช่ไหม นี่ พวกกีไม่ดีก็นี่ดันเนาะ ผมไม่อยากงัดผมไปงัดปึ้งออกครั้งหนึ่งแล้ว ไปเคลียร์ทิ้งตอไม้บางนั่นนะพี่น้อง ฟงด้งออกเคี้ยวนึงเลย งานเข้าเลยว่าแล้วเลย โอ้ แสดงว่าต้นนี้ ปลูกไว้ข้างดินมาผมเนี่ยต้นนี้น่ะ มันจนตูดนะพี่น้องเนาะป้าท่ออยู่ลึกอะ โคตรลึกอะตอนนี้อะ ป้าโท เชียร์ไปโคจนงอ บอกไหม โอ้ ต้นนี้ลึกขนาดไหนพี่น้อง ป้าโท แสดงว่าพื้นเดิมนี่อยู่ลึกนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็ถมที่ขึ้นมาเรื่อยๆครับเนี่ย ดูอ่ะแต่ละต้นถ้าปลูกใหม่นี่ไม่ลึกขนาดนี้นะครับดู นี่ขุดลงไปเป็นเม็ดอะครับผม โถโอ้โหจริงๆด้วยครับเนี่ย ดูได้เลยนี่ว่าถมขึ้นเป็นเมตรเลย อ๋อคนนะพี่น้องพวกนั้นน่ะเงาข้าวเงา ต่างมากองไว้นี่ครับว่าโทษ แสดงว่าถม พื้นที่แถวนี้เป็นพื้นที่ต่ำครับ มันก็ถมขึ้นนะครับนะ ดูรากมะพร้าวเนี่ย เดี๋ยวบอกจ่าสมภพไปคุยกับรากมะพร้าวหน่อยพี่น้อง <laughs> จ่าสมภพ เรื่องชายแดน ไทยเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆให้กำลังใจอาหารให้พี่น้องแล้วครับผม โซ่รถก็หมดแล้ว มีแต่แนวหมดหมด บุ้งกีก็หมด โซ่รถก็หมด ปีนี้ต้องได้เปลี่ยนแล้วครับโซ่ไม่ไหวแล้ว โอ้ดินสวยจัดพี่น้องไปปลูกผักงามไหมเนี่ย ดินโคตรสวยเลย โอ้ดินแห้งนะครับ ดินทราย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับกว่าจะขุดได้แต่ละตอพี่น้องเลย ตอง่ายตอยากปะปนกันไปครับ